ผมกมลศักดิ์เลวาเมาะ ในฐานะโฆษกพรรคประชาชาติพร้อมด้วยท่านสุดานุมัทธาเลขาธิการพรรค และท่านสมมุติเบญจลักษณ์รองหัวหน้าพรรคท่านอับดุลฮายีสามแมงรองหัวหน้าพรรค และศาสตราจารย์ดรวรวิทย์บารู รองหัวหน้าพรรคประชาชาติ และอีกท่านหนึ่งก็คือท่านสุไลมานบินอปีแนในฐานะที่เป็นรองโฆษกพรรค วันนี้ทางพรรคประชาชาติ มาแถลงข่าวมีอยู่สองสามเรื่องนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือ จะมีการออกแถลงการณ์ของพรรคประชาชาติเกี่ยวกับประเด็น ที่ เกิดเหตุความรุนแรงขึ้นในพื้นที่ อิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับแสดงจุดยืนของพรรคประชาชาติ ประเด็นที่สองก็คือที่เราอยากแถลงวันนี้เกี่ยวกับ การต่ออายุพรกฉุกเฉินซึ่งใกล้จะครบกำหนด ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากมีการแถลงเรื่องจุดยืนของพรรคประชาชาติ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็จะมีการแถลงเกี่ยวกับพรบในส่วนของคำแถลงการณ์ของพรรคเกี่ยวกับเหตุความรุนแรงที่อิสราเอลและปาเลสไตน์ผม อยากเรียนเชิญให้ท่านสมมติเบญจลักษณ์ในฐานะรองหัวหน้าพรรคเป็นคนอ่านคำแถลงการณ์ครับขอเรียนเชิญครับ
ขอความสันติสุขจงมีแด่ พี่น้องทุกท่านนะครับ แถลงการณ์พรรคประชาชาติเรื่องเหตุการณ์ความรุนแรงระหว่างอิสราเอล กับปาเลสไตน์ พรรคประชาชาติขอแสดงความเสียใจต่อกรณีการเสียชีวิตของชาวไทยที่เกิดขึ้นจากการปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์และขอให้รัฐบาลไทย ดำเนินมาตรการในการ ปกป้องให้ความช่วยเหลือต่อประชาชนชาวไทยที่ถูกจับกุมตัวและบางส่วนที่ยังอยู่ในพื้นที่การปะทะอย่างเร่งด่วน พรรคประชาชาติขอเป็นกำลังใจในการทำงานช่วยเหลือประชาชนชาวไทยให้รอดพ้นภัยอันตรายจากสถานการณ์เฉพาะหน้าที่กำลังเกิดขึ้น และพรรคประชาชาติ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวที่สูญเสียญาติพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ทั้งสองฝ่ายจากความรุนแรง และขอเรียกร้องให้ผู้ขัดแย้งทั้งสอง ฝ่ายยุติความรุนแรงและสู้รบกัน และมีความ จำเป็นที่จะต้องหันหน้าเข้ามาเจรจากันเพื่อคืนความสงบให้กับประชาชนผู้บริสุทธิ์ พรรคประชาชาติขอเรียกร้องให้รัฐบาลไทยรักษาความเป็นกลางทางการเมือง ร่วมกับประชาคมระหว่างประเทศต่อกรณีความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์เพราะความขัดแย้งนี้มีความ ซับซ้อนมีรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและกระทบต่อวิถีชีวิตของชุมชนชาวยิวคริสต์และมุสลิมทั่วภูมิภาค ทั้งนี้พรรคประชาชาติสนับสนุนการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนต่อความจำเป็นในการช่วยเหลือแรงงาน และนักศึกษารวมตลอดถึงประชาชนชาวไทยที่ได้รับผลกระทบให้มีความปลอดภัยและได้รับการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ในสถานการณ์เฉพาะหน้าในครั้งนี้อย่างเร่งด่วนที่สุดพรรคประชาชาติมีความกังวล และห่วงใยต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้ และทั้งนั้นพรรคประชาชาติขอวิงวอน ให้ความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นได้ยุติลงโดยเร็วและนำสันติภาพและความสงบสุขมาสู่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ในเร็ววันต่อไป พรรคประชาชาติ วันที่ สิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นอกจากคำแถลงการจุดยืนของพรรคกับเหตุการณ์ที่อิสราเอลกับปาเลสไตน์แล้วเนี่ยนะครับ วันนี้ทางสภาของเรามีเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่หลายเรื่อง อย่างที่กำลังอภิปรายตอนนี้ ก็คือเป็นญัตติเพื่อให้สภาตั้งกรรมาธิการ พิจารณาศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการสันติภาพชายแดนใต้ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับประมาณ สิบเอ็ดโมง ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านสมศักดิ์เทพสุทินได้ให้เกียรติมาที่สภาเชิญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทั้งสงขลาด้วย และก็สตูลนะครับมาสะท้อนรับฟัง ประเด็นปัญหาสามจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับการต่ออายุพรก พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าพรกฉุกเฉินที่ใช้บังคับอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีมา สิบเก้า ปี นะครับ มีการต่ออายุสามเดือนครั้งรวมทั้งหมดเจ็ดสิบสามครั้ง รัฐบาล ยุคนี้เพิ่งต่ออายุพรกไปเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกระยะเวลาหนึ่งเดือนซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคประชาชาติเรายืนยันมาโดยตลอดนะครับว่า กฎหมายพิเศษที่ใช้บังคับอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นกฎอัยการศึกพรกฉุกเฉิน ถึงเวลาที่ต้องยกเลิก และก็นำกฎหมายปกติมาใช้บังคับ เมื่อใกล้ครบกำหนดระยะเวลาที่จะต่ออายุพรกในวันที่ยี่สิบตุลาคมนี้ ก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลในฐานะที่ท่านสมศักดิ์เทพสุทินเป็นประธานกบช.นะครับซึ่ง มีอำนาจในการเรียกหน่วยงานในพื้นที่มาแสดงความเห็นและถือเป็นครั้งแรกที่ก่อนที่จะมีการครบกำหนดการต่ออายุพรก.ประธานกบช.ได้มาฟังเสียง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก่อนหน้านี้ พรรคประชาชาติเราเมื่อสมัยที่แล้วมีการต่อพรก.หลายครั้ง เราไม่เคยได้มีการ เชิญเราไปส่งเสียงสะท้อนก่อนการต่ออายุพรก.เพราะงั้นเราเชื่อมั่นว่าการต่ออายุพรก.ที่จะถึงนี้นะครับในหลักการพรรคประชาชาติเรายืนยันต้องยกเลิก แต่วิธีการจะยกเลิกจะยกเลิก คราวเดียวทีเดียวหรือจะ ยกเลิกเป็นบางอำเภอหลายๆอำเภอ ก็ต้อง สุดแท้แต่การพิจารณาของ ประธานกบช.เพื่อเสนอไปยังครม.ที่จะมีการประชุมใน คราวต่อไปนะครับนั่นคือ จุดยืนของพรรคประชาชาติกับพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งเราเชื่อว่าเป็นนิมิตหมายในทางบวกนะครับ อาจจะไม่ยกเลิกคราวเดียวก็ได้ทยอยแต่ว่าทยอยบนพื้นฐานของการรับฟังข้อเท็จจริงรอบด้านนะครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับการพรก.ก็อยากเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ในพื้นที่นะครับมีเสียงเรียกร้องนะเกี่ยวกับด่านตรวจเนี่ยนะครับ ไม่ลดจำนวนลงเลยจนถึงขนาดนี้ เราหวังว่าการสร้างบรรยากาศ กับการบังคับใช้กฎหมายที่จะมีการยกเลิก จะกี่อำเภอก็ติดตามผมกำลังพรรคประชาชาติกำลังติดตามอยู่นั้น ในขณะเดียวกันบรรยากาศในพื้นที่ ก็คือการ ลดจำนวนด่านลง มากให้ให้น้อยให้เหลือน้อยลงมากที่สุดนะครับในพื้นที่มันเกินความจำเป็นในปัจจุบันที่มันมีเยอะจนเกินไปนะครับเราก็อยากเห็นภาพนั้นอย่างน้อยก็เห็นความเปลี่ยนแปลงว่าคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้ว สภาพแวดล้อมบรรยากาศก็น่าจะดีขึ้น